ขอขอลูกแดงๆให้เขา
ทำไงก่อน ทำไงก่อนทำไงก่อน
君の虜になってしまう。
ขอบคุณนะ
เอาใหญ่ใหญ่
อ๋อหนูเอาเล็กๆใช่ไหมหนูจะเอาเล็กๆเหรอ
เอาเยอะ
อ๋อ โอ้ย
เอาใส่ปากไม่เข้าเลย
ถ้าแต่ทำได้มีให้
ให้เลยให้เลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพูดภาษาเกาหลีฮันยองอาเซโยอันยองอาเซโย
อันยอง
หนูชื่ออะไร
งางา
แล้วหนูชื่ออะไรเนนะคะ
แชะ
ชิงางา
แชะ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำเมนูที่มาจากสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ตาวิค่ะอิตาวิอิตาวิอิตาวิ
ใช
นี่
มีเยอะๆเล
ใช่ หนูอยากกินใช่ไหมหนูชอบใช่ไหม
ย อ่ะ
ก็อันนี้เราได้สตรอเบอรี่มาจากเกาหลีเนาะ
ตายีตาตายี
ใช่มา ได้ ใช
เอ่อ
ถูกต้อง หนูทำดีมาก
เออ
นี่มาจากโซลเลยนะคะ ซึ่งแบบ
ไม่ใช่โซ
อ๋อโซล
จ้าจอย
โซ
เออโซล
อังตาวี
เออ อ่ะแล้วเราจะ
นี่ นี่ตาวี
อุ้ยกินเลย อ
อื
ม
มอ
อ
ร่อย
ร่ อย
อืม อร่อย
วันนี้นะคะ เราก็ได้สตรอเบอรี่มาจากประเทศเกาหลีเลยค่ะทุกคนซึ่ง
ใช่ครับก็มีสองพันมีพันเมฮยังกับซอฮยังนะครับก็อันนี้จะเป็นลูกใหญ่กว่าหวานกว่าแนะนำอันนี้เลยครับแต่อันนี้ก็เปรี้ยวๆอร่อยดีครับหวานๆเปรี้ยวๆหนูชอบอันไหนอันนั้นอยากกินอันไหน
สอง ใช่ อ่ะหนูหนูชอบอันไหนหนูชี้หนูชอบอันไหนคะ
ชอบ
อ่า
ทอ สะนี้
อ่าชอบอันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นพันธุ์เมฮายังนะคะทุกคน
เม ฮยังใช่ครับ อันนั้นซอฮยัง
ซอยังไหม
ซอยังซอแล้วซอแล้วครับ
อร่อยไหม แซ่ไม่ขอกินลูกใหญ่อันนึงได้ไหมไม่ขอได้ไหมมันเขาบอกว่าพันพันเนี้ยค่ะทุกคนลูกจะใหญ่กว่าก็หวานกว่านะคะ
แล้วเมย์กิน
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยบ้านเราก็คือชอบสตรอเบอรี่อยู่แล้วนะคะ ก็คือจะชอบแบบว่ากินสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางวันก็อยากกินอะไรแบบสดชื่นก็ create เมนูออกมา
กับตัวเองเอาไป อ่า
นา
นี่ไงรอรอขอขอลูกแดงๆให้เขา
ทำไงก่อนทำไงก่อน ทำไงก่อนทำไงก่อน
君の虜になってしまう。
ขอบคุณนะ
เอาใหญ่ใหญ่
อ๋อหนูเอาเล็กๆใช่ไหมหนูจะเอาเล็กๆเหรอ
เอาเยอะ
อ๋อเยอะๆอ่ะอ๋ออุ้ยหนูเอานี้ไหมอ่าเขาจะเอาลูกนี้อ่ะมึงก็แกะก่อนสิ
เอาเยอะๆอ่ะ มันพันอะไรมาวะอ๋อ พันซอยัง
อาชิว
ว้าวแมวทำอะไรทำอะไรดีลูก
อ่ะเห็นมอไหน
นี่อันนี้ลูกใหญ่มากอ่ะชนกันแซกมาสามคน one two three ชน กัดไปเลย อื
อื
ม
มอ
เป็นไงไหม
ร่อย
หวานมากแล้วก็กรอบมากนะคะ
ก็
อืม
อยากกินสตรอเบอรี่สดๆอย่างนี้จากเกาหลีนะนำเข้ามาจากร้านเฟช
นี่ Face Living นะคะ ชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังแบบอร่อยมากสดมากนะคะ
เป็นผลไม้นำเข้าจากเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีเยอะเลยครับ
นี่ใช่ เดี๋ยวนี้นะคะเราจะมาทำเมนูให้อนันต์กินกัน จะไปทำอาหารกันนะคะ โดยใช้สตรอเบอรี่นี้เนาะเมนูอะไรที่เราทำวันนี้
อ่าคุณเลือกพันธุ์ไหน
ฉันเลือกพันธุ์นี้
ไม่ผม <laughs> อันนี้ขอ เอา
เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ
กีปะยะกีปะกีขอวาดีโก เบ
เย้ อ่ะหนูชอบพันธุ์ไหนมากกว่ากันสอนนี้หนูชอบอัน
ชาตาดน
หนูชอบอันนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้ลูกเล็กลูกเล็กพอดีคำนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูให้อนันต์กินกันค่ะ
ก็คือประกอบเมนูให้เด็กกินได้หลายอย่างเลย
อืม ก็เรียกได้ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่แบบว่ากินได้ทุกวัยนะคะแล้วก็อร่อยมากจริงๆตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเราก็ชอบกันอยู่แล้ว
กินบ่อย ใช่ครับ
แต่ว่าจะหาสตรอเบอรี่ที่สดอร่อยเนี่ยหายากนะคะไม่ใช่แบบว่าหาได้ง่ายๆ
สดสดคือ ต่อให้เราหิ้วมาจากเกาหลีเองอ่ะมันก็ไม่ได้สดขนาดนี้เนาะ
เออไม่ได้อร่อยขนาดนี้แล้วอันนี้คือเราไม่ต้องหิ้วมาด้วยนะคะก็สามารถที่จะสั่งมาเลยก็ปลูกจากเกาหลีแล้วก็นำเข้ามาทุกคนคิดดูเนี่ยเหมือนออกมาจากสวนเลยคือยังแบบไม่มีความช้ำอะไรเลยนะคะซึ่งสดใหม่มาก
ใช่ครับ อืม อร่อยมาก
กัดไปนี่เหมือนกับคือเหมือนกินที่เกาหลีอะจำได้ไหมที่แบบว่าสตรอเบอรี่แต่ละที่เนี่ยไม่ได้แบบว่ากรอบมันไม่เหมือนกันไม่ได้ฉ่ำเหมือนกันนะแต่สตรอเบอรี่เกาหลีเนี่ยต้องเป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยมาก
หวาน ฉ่ำฉ่ำ มันไม่เหมือนกัน บางพันธุ์มันจะแบบฟูๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่ชอบอย่างงี้นะแบบไม่ฟูมากแบบกรอบๆหวาน
อืม อืม กรอบ มันเปรี้ยวๆหวานๆอะแล้วมันกรอบอะที่สำคัญมันไม่ได้แบบเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบเหลือแต่ซากอะอันนี้มันกรอบจริงดูนะ
อืมแซก มาโซย
อร่อยมาก
อันนี้ให้กินเปลือกใช่ไหม
อืมอร่อยมากก็จริงๆก็อร่อยทั้งสองสายพันธุ์เลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นพันธุ์ที่แบบว่าเปรี้ยวหน่อยอันนี้มันจะเปรี้ยวๆหวานๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ที่คนชอบนะคะเดี๋ยวจะไปเนาะเดี๋ยวจะเอาสองสายพันธุ์นี้ไปทำเมนูให้อนันต์กินกัน
ให้ ใช่ครับเดี๋ยวเราช่วยกันทำเมนูหนึ่งแล้วอีกเมนูกินกินสดๆดีกว่าเพราะมันอร่อยมากแล้ว
เออ เออโอเคไปดูกันเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันนะคะว่ามีส่วนประกอบของอะไรบ้างอ่ะอันนี้
ดีค่ะ
อ่าไหนมีอะไรบ้างคะ
คืออะไรคะ
เวตาวี
อันนี้คืออะไรคะ
กวี
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้
กัว
อ่าอันนี้
แล้วเนี่ย
จาวี
อันอันนี้
อัน
เอติม
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำไอติมสตรอเบอรี่กันนะอันนั้น
โย มาแต่เชฟอนันต์จะตักอย่างนี้นะคะ one two three เอาอีกไหม
ไอ
เพราะหนูชอบใช่ไหม
หนูชอบ
หนูชอบสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืม หนูชอบสตรอเบอรี่ไหมไหนป้อนป้อนป้อนสตรอเบอรี่อนันต์หน่อยเดี๋ยวพูดไม่ชัดด้วยเลย
อ่าหนูลองชิมลองชิมหน่อยว่าอร่อยเปล่า เอามีอย่าแย่งได้ปะอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
พูดมาเออเอาเอาช้อนหนึ่ง
อื ม
ว้า
หวาน
วาย
อี
ดู
<laughs>
ช
โอ้
ู
เออ
เบาๆทำทำแบบนี้อ่ะ
พ
เทอ่่า
อางางาเอ
เบาเบาเบา
โห เอ้ยเก่งอ่ะ
เก่งจังเชฟอันอัน
โอ้
เออ
ดีชื่ออ่ะ
<laughs>
เอามาเลยมาอันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตโบว์นะคะทุกคนที่เมย์เนี่ยชอบทำทานที่บ้าน
เอ๊ะค่ะ
คือมันจะเป็นเมนูที่แบบทำง่ายๆมากๆว้ายไม่เจ็บอันนี้ปอเพียงก่อน
โอ้ ยหัวชนเจ็บไหม
ปอเพียงมาก็จะเลือกผลไม้ที่ชอบเลยที่ขาดไม่ได้นะคะก็จะต้องมีสตรอเบอรี่คือแน่นอนเลยมาอันนาเรามามาโปะกันดีกว่า
<laughs> มาแต่งสวยๆนะเดี๋ยวจะกินด้วย และที่ขาดไม่ได้เลย
ก็คือ
แทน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 นี่นั่นแหละ
เออเออต้องวางตรงนี้นะวางตรงนี้โอ้ย
เออ เอ อเลียก่อนแล้วค่อยมาหยิบเนาะอืมอืมอืม
โอ้ย ขอบ้าขอขอกินด้วยขอกินด้วย ขอกินด้วย
เอ้ยขอกินบ้างเอ้ย
โอ้ยไม่แบ่งเลยต้องบอกว่าถ้วยนี้ถ้วยเดียวนะคะอุดมไปด้วยแบบประโยชน์เน้นๆนะคะวิตามินเพียบใส่ไปเลยนะคะใครชอบอะไรมีนี่ชอบสตรอเบอรี่ขอใส่เยอะนิดนึงนะคะอ่า
เอ้ย
หนูชอบอันนี้ไหมหนูมีใส่นี้ไปเพิ่มให้นะโอเค
อ๋อ
ขอสตรอเบอรี่อีกค่ะแซคพอละอืม มาเลยขอโรยหน้านะ
อืมแล้วก็มีสตรอเบอรี่อบด้วย
อุ้ย
จีค่ะ
นี่นะ
หุยอะไรอ่ะขนมอะไรอ่ะอันนั้นลองชิมเด้
ใส่ใส่มานิดนึงได้เสร็จแล้ว มาเสร็จแล้วโชว์หน่อยค่ะแซค
ว้าว
อาจารย์โชว์หน่อย ว้าว มาอ่านหมออ๋อ เสร็จแล้วนะคะทุกคนให้ดูก่อนที่มันจะหมดนะคะอร่อยมากโยเกิร์ตโบนี่ขาดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสตรอเบอรี่นะคะทุกคนซึ่งสตรอเบอรี่เนี่ยมันไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะสำหรับเมย์นะ
ทำไปกินไป จริง มันหาซื้อได้แต่มันมันไม่ถูกปากไม่อร่อยมันไม่สดอ่ะ
มันไม่ ดูเจ้านี้นะคะทุกคนคือมาแบบกรอบๆแบบนี้เลยนะคะคือใครที่จะซื้อมาแบบใส่สต็อกในตู้เย็นเห็นปะเขายังมาเหมือนสดจากสวนเลยอุ้ยมีใครมาอ๋อจะถ่ายด้วยใช่ไหมจะชิมไหม
กรอบจริงๆนะ หนูอยากกินใช่ไหม ลองลองคำหนึ่ง
มาหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรเอาวอลลี่นะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อืมพูดมา พูดมา
อร่อ
แซกมาเดี๋ยวนะมาไหนหนูไปป้อนสักคำหนึ่งกับสตรอเบอรี่สองอันอ่ะหนูมาป้อนตรงกลางมามามา
ย
ตาตายายาย
ตักไปเลย
ครับใหญ่ๆว้าว
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
มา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  อ่ะ อ่ะถ้าขอมั่งดิ
ป้อนหนักมาก
ขอมั่งดิ
อืมป้อนหนักป้อนหนักอ่ะหนูจะเอาบ้างใช่ไหมหนูเอาเบอรี่นะหนูชอบเบอรี่อ่ะอืมสตรอเบอรี่
อ๋อ
แล้ว อ้าววาย
มันใหญ่ใช่ไหม
เฮ้ย
หืม เหรอจมูกเลอะ
จมูกหนูเลอะอ่ะ เดี๋ยวทำสักบ้าง อุ้ยให้มันอย่างนี้
นี่ทาแก้มหน่อยนี่
เนี่ยค่ะเป็นเมนูทานเล่นกันแล้วก็กินไปเล่นไปด้วยค่ะ แต่แต่งงานแล้วใช่ไหมวันนี้
เออขอเชิญเจ้าสาวอันอัน
ทำขอให้นันมีความสุขมากๆในวันนี้
เออเออเอ้ยเย็น
อ่ะอ่ะป้อนอ่ะเติมพลังหนึ่งคำค่ะ อ่าไป
อื ม
มาพอแซกหน้าเลอะแล้วลูกพอแล้ว
เอาเช็ดให้หน่อยเลียออกหน่อย เลียออกเลียออกเฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำงานเดียวพี่ เอาเลยอ่ะเอากินกินเอา งอนแล้วงอนแล้ว
โอเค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 มาเล่นกันต่อเร็ว
เช็ดเช็ดเช็ดหน้าก่อนเช็ดหน้าก่อนเดี๋ยวหน้ามันเลอะ
เล่นต่อโอ้
เอาทิชชู่ใช้มาหน่อยไม่เป็นไรสวย สวยแล้วเละแล้วนะคะ
แซกชอบพันลูกใหญ่ว่ะมันกรอบแล้วมันหวาน
แต่ว่าซอยังแต่ว่าเมย์ชอบทานลูกเล็กเมย์ชอบเปรี้ยวๆแล้วมันแบบ
<laughs> ซอยยังครับ เมฮยังใช่ไหมอันนี้
เมย์ชอบแบบมันฉ่ำๆอ่ะเห็นไหมคะอย่างที่บอกเลยไม่ว่าจะเป็นลูกใหญ่ลูกเล็กคือเขาสดๆมาจากสวนจริงๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าแบบจะซื้อแล้วเสียอารมณ์เหมือนกับเราเออมันไม่ช้ำไม่มีลูกไหนช้ำเลย
ไม่ช้ำ นี่กินกินหลายกล่องแล้วยังไม่เจอลูกช้ำเลย
เนี่ยแล้วเราแบบใครที่จะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คือเก็บได้ซื้อเป็นของฝากได้ด้วยคือมันไม่ใช่แบบว่ามาแดงทั้งลูกอะเนาะนี่ยังต้องหาลูกแดงกินเลยอืม
เก็บได้อืม อืม ใช่ ก็อร่อยมากแต่ว่าสดๆอร่อยไม่ต้องผสมอะไรหรอกอร่อยละ
กินเพลิน
อืม
หาลูกช้ำไม่ได้เลยอ่ะไม่ชอบตรงเนี้ย
อืมไม่มีลูกช้ำเลยขนาดเราเอามาเองยังช้ำเลย
ไม่มีลูกไหนที่แบบช้ำเลยนะคะทุกคนนี่แล้วก็ลูกใหญ่มาก
นี่ลูกใหญ่อันนี้
อืมว้ายนี่ไง
หนึ่งกล่องน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณสามร้อยสามร้อยสามสิบกรัมนะคะ
สามร้อยสามสิบกรัม เขาจะขายเป็นถาดนะครับหนึ่งถาดจะมีทั้งหมดสี่กล่อง
เฮ้ยเรามีเหมือนมีอะไรมาดึงเสื้อนิดนึง
เฮ้ยใครวะใครอยากกิน
เขาอยากกินเบอร์รี่
อยากกินเหรอ
อันนั้นมาตรงนี้มาเอาไหมหนูจะอยู่ในกล้องใช่ไหมอ่ะหนูก็ต้องเข้ามาหนูจะไปทำหน้างอนไม่ได้
มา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 เร็ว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  <laughs>
<laughs> หนูชอบลูกใหญ่หรือลูกเล็กแอบหนูอันนั้นก็ชอบเหมือนเมย์นะคะก็คือชอบลูกเล็กพันอะไรคะเมย์ฮายัง
อื
อุ้ย
ม
ว้าย
ไม่
ไม่ได้กินดี
ก็ขอขอบคุณ เอ ที Center Bangkok มากๆเลยนะครับที่ส่งสตรอเบอรี่หวานๆสดๆกรอบๆมาให้กิน
ลูกใหญ่ๆนะคะฟินๆมาให้ลองโดยที่ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี
ก็ ใช่ครับ
คือรู้อย่างนี้ต่อไปเราจะซื้อสตรอเบอรี่ที่ไหนคะคุณ
ถ้าเกิดจะซื้อต้องซื้อที่ Fresh Living นะครับใครส่นใจก็เดี๋ยวนี่เลยครับจิ้มลิงก์หรือสั่งซื้อตามนี้เลยครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ว่าซื้อที่ไหนนะครับก็คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ
ใช อืม อร่อยมาก กรอบมากอร่อยมากหวานมาก
คือของดีจริงๆอ่ะ
ถ้าจะเอาหวานหวานเปรี้ยวๆก็ลูกใหญ่นะคะพันซอฮายังแต่ว่าเล็กๆก็
เมฮเมฮยังครับ
อืมค่ะก็รอบหน้านะคะใครอยากให้พวกเราเนี่ยรีวิวอะไรทำคลิปอะไรนะคะก็สามารถ
ทำอะไร สามารถจ้างได้ครับ
คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์มาบอกมาบอกกันได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะสรรหาหาทำกันไปเรื่อยๆนะช่วงนี้ไม่ได้ไปไปเกาหลีด้วยไงปกติหิ้วมาทุกคนเล่าให้เขาฟังก่อน
อ๋อคอมเมนต์เหรอ คือ ไม่ ใช่บินไม่ได้อืม โอ้ยซื้อกลับมาทีอ่ะเป็น
ซื้อกลับมาจากเกาหลีเลยเนี่ยนะ
ใช่แล้วลูกมันลูกใหญ่ๆซื้อซื้อจากไหนหรือว่าซื้อจากเออซื้อจากเมียงดงโอเคซื้อแล้วก็หิ้ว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 ไปสนามบิน
ซื้อเป็นถาดๆอะเมียงดง ซื้อแบบเป็นยี่สิบสามสิบแพ็คคือแจกทุกคนที่แบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วแม่งมาถึงแม่งมันเสียมันก็มีมันช้ำอ่ะอืมขนาดบินตรงนะมันช้ำ
มาถึงแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงเองนะ ใช่มันไม่กี่ชั่วโมงเองมาถึงไทยก็แบบแล้วมันก็คือนุ่มอ่ะมันนุ่มแทนอ่ะพอมากินแล้วมันไม่อร่อยแล้วแต่ว่า
คือ เที่ยวเหมือนแบบคนไม่เคยเที่ยวเนาะ
เราแบกมาเป็นยี่สิบสามสิบแพ็คก็จริงๆถือกันแบบไม่ไหวสองมืออะไรเงี้ยฝากทุกคน
เออ ขนาดเตือนแล้วนะ
เตือนแล้วนะ
<laughs> เพราะว่าเราเป็นคนแบกไงเราไม่ใช่คนแบก
อืมก็ต่อไปจะไม่ทำแบบนั้นแล้วนะคะคือเพราะปกติเราแบบหากินยากไงเข้าใจป้ะคือหากินยากไปห้างมันมีไหมมันมีแต่แม่งแบบคือมันช้ำมันดำมันโน่นนี่นั่นคือกว่าจะหาแพ็คที่มันสวยได้อะไรเงี้ยซื้อมาไม่เคยประทับใจเลยนะคะแต่อันนี้แบบไม่อวยนะคะทุกคนคือแบบลูกสดสวยมากลูกใหญ่หวานกรอบฉ่ำทุกอย่างการที่เขาส่งให้เรารีวิววันนี้นะคะก็ทำให้เรารู้ว่าต่อไปเราจะไม่หิ้วกลับมาอีกแล้วแล้วก็ถ้าเราอยากจะซื้อของฝากหรือว่าเอามากินเองทำเมนูง่ายๆแบบเนี้ยก็จะไปสั่งเขาเนอที่เฟสลิวิ่งหรือไปซื้อได้เลยนะคะอร่อยจริงค่ะทุกคน
เออ อืม มันไม่สด อืม Fresh Living ครับ
มาลอง ถ้าแต่จำได้มีให้
ให้เลยให้เลย
กินไวน์หลายขวด สาม
อ่าพูดมาพูดมาพูดมาจบกันแต่ก็ยังไม่เอาจริงเอาปาก
นะ อร่อยมากเลยเลย
เอาปากอ่าหนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ยนิดเดียวเองสักโยนไม่แม่นเองขออีกที
เอ้ย คุณมีโอกาสอีกรอบสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
เออคุณทำไม่ได้นะคะคุณไม่ได้ค่าตัวครับวันนี้ โอ้ย
เอาใส่ปากไม่เข้าเลย
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวทำ
เอ้ย
คนจริงเขาทำกันแบบนี้มาแต่มาดูว่าใครได้ค่าตัว
อ่ะ ถ้าคุณไม่เข้าคุณไม่ได้ค่าตัว
สาม สามรอบ
ได้ได้
<laughs>
ได้ได้เลย
หนึ่งสอง
ทำดีๆดิ
เมย์ไม่อ้าปากโอเคอ่ะ
อาบะ
เออเออเออ
จ้า จ้า
อ่ะอ้าปากโอ้
จ้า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 
ไม่เจ็บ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 เอาใหม่มาหนึ่งสองสาม
จ้าจ้าจ้า
อ้าปากแล้วหนึ่งสองสามอ่ะ
เอาแตกบ้างเอาแตกบ้างพอของแตกลูกใหญ่เลยแต่ไม่เอาหนูหนูโยนก่อนหนูโยนให้แต่กินได้มาดูกันแต่เมย์เป็นคนโยนแล้วหนูแล้วหนูกรี๊ดนะหนูเป็นคนกรี๊ดนะหนึ่งสอง
มา
คนที่ได้ค่าตัวก็คือ
เย้
ไม่เป็นไรเราทำไม่เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์แบ่งให้เดี๋ยวเมย์ให้สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เอา
안녕하세요.
อืม
안녕하세요.
โอป้า 사랑해요
왜요? 是不是就是我啊？
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมพรีมายาด้วยนะคะทุกคน
Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อืม
อันนี้เริ่มเละแล้ว